วันนี้เรามาแกะกล่อง ไม่เชิงแกะกล่องมันก็แกะออกจากกล่องแล้วแหละ แต่มันมีกล่องอีกชั้นหนึ่งจากทางร้าน คิว คิว นะครับผมมีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับผมที่ผมได้มาจากร้าน คิว คิว ที่มันจะมา Unboxing กันเลยในวันนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น spinner หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มี รูบิค Super ไอ เอส ที เอ็ม วี สอง ของ Moyu นะครับผม เป็น รูบิค อันใหม่ของ Moyu อีกแล้ว ซึ่งออกบ่อยมากช่วงนี้ รู้สึกเหมือนเดือนก่อนเพิ่งจะออก วี เก้า ไปนะครับ ออก Super ไอ เอส ที เอ็ม วี สอง มาอีกแล้ว Moyu นี่ขยันจริงๆ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ร้าน คิว ที่ให้ทั้ง สาม อันนี้แล้วก็ให้ Moyu วี สอง มานะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อ รูบิค Moyu หรือเจ้าตัว สาม นี้ก็สามารถซื้อที่ร้าน คิว คิว เลยนะครับผม ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม สามารถไปกดซื้อกันได้นะครับ มาดูเจ้าสามอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผม อันแรกนี้เหมือนจะเป็น Haptic coin spinner version นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรขอเปิดดูก่อนแล้วกัน โอเค เก็บพลาสติกออกมาแล้วนะครับผม ข้างในนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะผม ผมไม่แน่ใจมันน่าจะเป็น spinner ครับ ใช่ มันคือ spinner เหมือนจะมีแม่เหล็กด้วยหรือเปล่าเนี่ย ข้างในหมุนสนุกๆนะครับ ฐานรองก็เป็นลายอย่างนี้เลยนะครับ ก็สวยงามอยู่นะ ผมว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนมีรูปรูปลักษณะเป็นวงกลม แล้วก็ตรงกลางเป็นเหมือนโน้ตดนตรีไหม ข้างในเหมือนจะมีแม่เหล็กเต็มไปหมดเลย ข้างในลายก็คล้ายๆกับอันที่แล้วนะครับผม ก็มาเปิดดูอันสุดท้ายนะครับ ไหนดูซิ โอ้ ฐานเป็นสีดำด้วยนะครับผม แตกต่างกันกันก่อนครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับผม รู้สึกเหมือนจะนี่หมุนได้นะครับผม นี่หมุนได้เลย รูปแม่เหล็กนะครับ แล้วตัวนี้ก็หมุนได้ มาดูอันหลักของเรากันดีกว่านะครับผม Moyu Super ไอ เอส ที เอ็ม วี สอง นะครับผม นี่นะครับผม กล่องมาแล้วก็กล่องสีม่วงๆสวยงามเลยทีเดียว เฮ้ย เปิดแบบอลังการ โอ้สุดยอดมาก อาจจะให้ดูข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็น Moyu นะครับ เป็นสีม่วงๆ แล้วตรงนี้ก็จะมีโครงสร้างข้างใน ลงมาอีกก็จะเป็นตัวกล่องนะครับผม Accessory Box แล้วก็ Rubik แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสวยงามนะครับ กล่องจะเป็นกล่องแบบแข็งๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเปิดปิดอย่างนี้ ตัวกล่องตัวนี้น่าจะมีแม่เหล็กด้วยนะครับผมนี่ ข้างในก็จะจะเป็นโฟมสีดำนะครับ หยิบ Accessory Box ออกมาก่อนเลยแล้วกัน ส่วนข้างใน Accessory Box นั้นก็จะมีอุปกรณ์ปรับเหมือนเดิมนะครับผม เป็นไขควงปรับแล้วก็คู่มือเก็บเข้าไปก่อน เรามาดูอีหลักของเรานะครับผม ไฮไลท์เลย นี่ครับผมตัวรูบิก เราเปิดมาก่อนนะครับ เราแกะซีลออกมา ได้แล้วนะครับผม นี่ถ้ามองภายนอกนี่ผมนึกว่ามันเป็น วี เก้า นะผม หน้าตาคล้ายๆกันมาก เพราะว่ามันเคลือบ ยู วี ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น Super ไอ เอส ที เอ็ม วี สอง ยู วี Coated นะครับ เคลือบ ยู วี มาด้วย ข้างในก็จะเป็นสีฟ้านะครับผม โลโก้ก็จะเป็นของ ไอ เอส ที เอ็ม นะครับ ก็เรามาลอง first turn กันเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่ารูบิกนี้ลื่นมากเลยนะครับผม แค่เปิดออกมาจากกล่องก็รู้สึกว่าลื่นแล้วนะครับผม รู้สึกคล้ายๆ วี เก้า เลยนะครับ แต่ว่ามันจะคุมดูคุมง่ายกว่านะครับ ชิ้น Edge ก็จะมีแม่เหล็กติดอยู่แบบนี้นะครับผม ส่วนชิ้น corner ก็จะมีแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนข้างในตัวของ corner ก็จะมีแม่เหล็กประมาณนี้นะผม ปีมุมทุกมุมเลยนะครับ แต่ที่มันปรับมาให้ก็คือจะรู้สึกว่าหลวมๆนะครับผม แล้วก็ลื่นๆนะครับ รู้สึกลื่นมาก แต่มันก็ยังพอคุมได้อยู่นะครับจริงๆ cutting corner นะครับผม สี่สิบห้า องศารู้สึกง่ายเนาะ เลยมานิดนึงก็ยังได้นะครับ reverse ก็ปกตินะผม สี่สิบห้า องศาได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาร์ เอส ดี เอ็ม วี สอง นี้ มีแม่เหล็กดีดกลับด้วยนะครับลุง แม่เหล็กค่อนข้างแรงนะครับผม ถ้าจะให้บอกจุดเด่นของอันนี้เลยที่ผมรู้สึกตั้งแต่อยู่มาเลยนะครับ คือมันเบานะครับผม น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะครับ แล้วก็ ยู วี ก็จับติดมือดีนะครับ มันจะคล้ายๆกับ วี เก้า นะครับผม แต่รู้สึกว่ามันจะลื่นน้อยกว่า วี เก้า ตอนเปิดกล่องมานะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ารูบิกนี้เป็นยังไง หรืออยากลองซื้อนะผม ซื้อที่ร้าน คิว คิว นะครับผม ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ส่วนวันนี้ผมไปนะผมมา unboxing สั้นๆให้ดู เจอกันครับ